สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเรานะคะจะมา present หรือนำเสนอนะคะ เรื่องปัญหาทางด้านอารมณ์และจิตใจค่ะ ของเด็กในยุคปัจจุบันค่ะ จิตใจและอารมณ์นะคะ คือสภาวะ หรือสถานการณ์ที่บุคคลนะคะประสบปัญหาทางด้านจิตใจ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่ออารมณ์ความรู้สึกและพฤติกรรมนะคะ เช่นความเครียดค่ะ ความวิตกกังวล ภาวะซึมเศร้าหรือความรู้สึกที่ไม่มั่นคงทางอารมณ์นะคะ ซึ่งอาจมีผลต่อการดำเนินชีวิตในปัจจุบันได้ค่ะ ข่าวแรกนะคะจะเป็นเด็กวัยเรียนนะคะโดนกระทำความเครียดเสี่ยงโรคโดยเฉียบพลันค่ะ ค่ะ ข่าวนี้นะคะมีเนื้อหาให้ว่าการลงโทษนักเรียนอย่างรุนแรงนะคะ โดยบุคลากรครูทำให้เกิดผลกระทบทางด้านจิตใจ ส่งผลให้นักเรียนกลัวและไม่อยากไปโรงเรียนนะคะ และกระทบต่อพัฒนาการเรียนรู้และสุขภาพจิตในระยะยาว อีกทั้งยังสะท้อนถึงปัญหาการขาดการลงโทษที่เด็ดขาดในวงการศึกษาไทยค่ะ ที่ส่งผลความรุนแรงมากขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเคสนี้นะคะ คือเราจะเห็นได้ชัดเลย ก็คือเด็กในวัยของเด็กอนุบาลนะคะ เพราะว่าเด็กในวัยอนุบาลเนี่ย ถ้าเกิดเขา happy ในโรงเรียนไม่โดนไม่เกิดสภาวะความเครียดหรือการลงโทษที่รุนแรงจากคุณครูเนี่ย ในวันต่อไปเขาจะมีอาการที่เขาอยากไปโรงเรียนค่ะในบางเคสนะคะ เด็กอ่ะไม่อยากไปโรงเรียนเพราะแค่ว่าคุณครูไม่ชมเขาก็มีค่ะ เราเห็นได้เลยนะคะในโรงเรียนอนุบาลประมาณนี้ค่ะ ข่าวต่อไปเลยค่ะ ข่าวนี้นะคะจะเป็นโรงเรียนในอเมริกานะคะ หันมาพึ่งแนวทางการบำบัดเยียวยาจิตใจของนักเรียนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าข่าวนี้เป็นยังไง เนื้อหาข่าวในนี้นะคะ เขียนไว้ว่าหลายโรงเรียนในสหรัฐนะคะกำลังนำแนวทางบำบัดมาใช้ในหลักสูตร เพื่อดูแลสุขภาพจิตของนักเรียน โดยเฉพาะกลุ่มเด็กเสี่ยงที่มีจิตใจอ่อนไหวนะคะ เช่น โครงการที่เขานำมานำเสนอนะคะ คือโครงการสุนัขบำบัดในโรงเรียนประถมในรัฐมิชิแกน ที่ใช้ทริปซีสุนัขบำบัดช่วยลดความเครียดของนักเรียนที่ประสบปัญหาจากวิกฤตโควิด-19 นะคะ ผู้เชี่ยวชาญสนับสนุนแนวทางนี้ เนื่องจากเชื่อว่าจะช่วยลดความเครียดและส่งเสริมความสำเร็จทางการศึกษาของเด็กๆค่ะ อันนี้ขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องของสัตว์ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ที่มีความเครียดนะคะ อันนี้มองว่าสัตว์เป็นสิ่งที่ส่งผลต่อสภาพจิตใจของมนุษย์ได้ดีมากขึ้นค่ะ คือเคยมีเคสตัวอย่างนะคะ มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ เป็นโรคซึมเศร้านะคะ แต่ว่าคือเธอเนี่ย ตอนแรกเธอเป็นโรคซึมเศร้าได้รับการรักษามาแล้ว เธอก็พยายามหาวิธีทางบ้านเขาก็ช่วยด้วยนะคะ แต่ว่าทีเนี้ยเหมือน แม่เขาอะค่ะได้รับแมวมาเลี้ยงทำให้เขาเนี่ยได้เลี้ยงแมวตัวนั้นทีนี้มันทำให้จิตใจหรือว่าสภาวะ การเป็นซึมเศร้าของเขานะคะได้ดีขึ้นจนเกือบหายขาดนะคะแต่ถ้าในอัปเดตในปัจจุบันคิดว่าเขาน่าจะหายขาดแล้วค่ะเพราะว่าเขาได้เลี้ยงสัตว์ตัวนั้นซึ่ง มันสอดคล้องกับข่าวนี้นะคะคือมันสอดคล้องตรงที่ว่าสัตว์นะคะสามารถเยียวยาจิตใจมนุษย์ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ข่าวต่อไปนะคะ
ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นของส่วนสาธารณสุขค่ะก็มีการลงพื้นที่โรงเรียนย่านพัฒนาการนะคะพบครูนักเรียนนะคะที่มีภาวะเครียดนะคะก็จะมีวิธีนะคะช่วยแนะนำการจัดการอารมณ์ของเด็กค่ะ ค่ะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข่าวตัวอย่างนะคะก็จะเป็นเหตุการณ์ทำร้ายนักเรียนจนเสียชีวิตนะคะในโรงเรียนมัธยมนะคะพัฒนาการค่ะ26ค่ะซึ่งส่งผลกระทบต่อทางจิตใจนักเรียนนะคะและคุณครูค่ะทางรัฐมนตรีนะคะสาธารณสุขจึงสั่งให้กรมสุขภาพนะคะจัดส่งทีม MCATT ค่ะเข้าช่วยเหลือนะคะโดยประเมินสุขภาพจิตและให้การปฐมพยาบาลทางจิตใจเบื้องต้นแก่67คนนะคะ พบว่านะคะมีนักเรียน36คนและคุณครูอีก12คนนะคะมีภาวะเครียด แล้วก็ทาง สาธารณสุขนะคะก็มีความพร้อมนะคะวางแผนดูแลระยะยาวนะคะแล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่ดูแลเพิ่มเติมด้วยค่ะ ค่ะแล้วก็อีกข่าวนะคะก็จะมีการพบวัยรุ่นนะคะอเมริกันนะคะมากถึง 20%นะคะมีความผิดปกติทางจิตค่ะ ค่ะซึ่ง เนื้อหาของข่าวนะคะก็การศึกษาของรูเปรูนะคะจาก CDC นะคะเพราะว่าเด็กในสหรัฐนะคะประสบปัญหา ความผิดปกติทางจิตหลายประเภทนะคะเช่นนะคะสมาธิสั้น พฤติกรรมเกินวิตกกังวลและโรคซึมเศร้าค่ะรวมถึงปัญหาการใช้สารเสพติดและการดื่มสุราค่ะซึ่งส่งผลกระทบทั้งเด็กและครอบครัวค่ะทำให้รัฐนะคะต้องใช้งบประมาณ 247,000 ดอลลาร์ต่อปีนะคะ และการฆ่าตัวตายเป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิตอันดับ2ของเยาวชนในปี 2010 ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นคำถามนะคะ ถ้าในอนาคตคุณเป็นคุณครู จะมีวิธีรับมือกับปัญหาทางด้านจิตและอารมณ์ของเด็กได้อย่างไรบ้างคะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นแนวทางการแนะนำนะคะ ซึ่งก็คือคำตอบนะคะ 1. สร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อเด็กค่ะ เช่น ฟังและเข้าใจความรู้สึกของเด็กค่ะ พยายามสร้างความเชื่อมั่นให้เด็กมั่นใจในตัวของเรานะคะ ค่ะ 2. สอนการจัดการอารมณ์นะคะ แนะนำวิธีการควบคุมอารมณ์ เช่น การหายใจลึกๆ หรือการเขียนระบายความรู้สึก หรือจะเป็นการนับ1ถึง100นั่นเองค่ะ 3. การกระตุ้นการพูดคุยและการกล้าแสดงออกค่ะ สนับสนุนให้เด็กกล้าเปิดใจพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาของตัวเองค่ะ 4. ให้ความสัมพันธ์ กับกิจกรรมสร้างสรรค์เช่นศิลปะหรือกีฬาที่ช่วยคลายเครียดและเสริมสร้างความมั่นใจนะคะหรือจะเป็นการ ประกวดการ cover dance หรือการเต้นค่ะ 5. สอนการแก้ปัญหานะคะให้เด็กนะคะเรียนรู้วิธีการคิดการตัดสินใจในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆค่ะ 6. สอนการแก้ปัญหาให้เด็กเรียนรู้วิธีการคิดและตัดสินใจในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆค่ะ
ค่ะสรุป ปัญหาทางด้านจิตใจและอารมณ์นะคะ มาเกี่ยว ปัญหาทางด้านจิตใจและอารมณ์เนี่ยค่ะจะมาเกี่ยวข้องเกี่ยวกับความเครียดหรือว่าความวิตกกังวลนะคะภาวะซึมเศร้าความโกรธหรือความรู้สึกไร้ค่าค่ะซึ่งอาจจะมีสาเหตุนะคะมาจากปัจจัยภายในเช่นความคิดหรือทัศนคติค่ะหรือจะเป็นจากปัจจัยภายนอกนะคะเช่นสถานการณ์ชีวิตที่ท้าทายค่ะความสัมพันธ์ที่ไม่ดีหรือปัญหาการทำงานนะคะปัญหาด้านนี้นะคะจะส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันและสุขภาพจิต และสุขภาพกายหากไม่ได้รับการดูแลอย่างที่เหมาะสมค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มพวกเรานะคะขอนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ